นี่
เยาวราชพลาดได้ไง
ทุกคนบอกว่าอยากเห็นคุณกิติมากินอาหารจีนที่เยาวราช พามาล่าสุด หยุดที่ร้านแมลงทอด และมันไม่หยุดที่แมลงทอด เพราะมันหยุดที่แมงป่อง
จังหวะ
นี้ฝรั่งเล็งจีนเล็งวัดใจกันว่าใครจะใจถึงปิดบิลได้ก่อนถามคุณป้าคนขายว่ากินอะไรยังไงป้าก็ทำเหมือนตัวเองไม่เคยกินน่ะ
เหมือน แล้ว
คุณกิติควักเลยค่ะ สื่อคติเปิดก่อนได้เปรียบ มาแล้วแมลงป่องหนึ่งตัวคนไทยยังลังเลอยู่เลยตอนนี้
สู้แล้วกูทำหน้าอย่างเงี้ยตลอดการถ่ายทำคลิปอะแบบว่าขมวดคิ้วตลอดการกินของเขา
นางก็ค่อยแทะๆไปทีละส่วน แล้วคือฝรั่งข้างหลังก็ยกมือให้กำลังใจประมาณว่าไหวไหม you ไหวไหมซึ่งกูก็ขมวดคิ้วว่า you โอเคไหมกลัวเป็นไม้ไม่ใช่อะไรหรอกนะ
ฉัน
ปรากฏยังยกนิ้วอยู่ว่าแมงป่องยังทำอะไรนางไม่ได้เลยอะรู้สึกเวียนหัวว่ะทุกคนก็เลยขอเติมน้ำตาลด้วยไอติมสักหนึ่งไม้คนมาเยาวราชล่าสุดเมื่อไหร่บีมาเมื่อแบบเกือบ
ทุก
4-5 ปีที่แล้วแล้วมั้งหวังอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าทุกที่อะคนต่อคิวก็ติดรถก็ติดมีแม่นางน้อยกู่เจิงมาบรรเลงเขายังชั่วหน่อยคือไม่ว่าจะกินอะไรก็ต้องต่อคิวอะเหนื่อยวะท้อแท้สำหรับคุณกิติดันอาหารจีนไม่สนใจอะไรเลย
คาด คน คือ สับ
ยกเว้นทุเรียนและสับปะรดดูแววตาของเขาที่เขาค้นพบว่าสับปะรดภูแลนั้นหวานฉ่ำสับปะรดหมดไปถุงนึงแล้วก็เดินเจออันนี้เป็นคนที่ชอบกินปลาหมึกมากคนมุงเยอะมากแต่เขาบอกว่ารอไม่นานผ่านไปเขาก็ยื่นใบนี้มาให้ไปไปมามาเสียไป
ให้ กิน บี คือ เดิน
360 ได้ใบพร้อมรหัสมอสมาหนึ่งใบเห็นโถน้ำจิ้มซีฟู้ดก็รู้เลยว่าต้องแซ่บแต่
ได้ เห็น
มันจะแซ่บอะไรขนาดนั้นโอ้ปลูกพริกเองหรือว่าได้พริกมาฟรีหรือว่ายังไงหนวดปลาหมึกป้าทุกคนมันน่ากินมากคือรสจัดจ้านนั่นแหละแต่ว่าปลาหมึกน่าจะรีบปิ้งไปหน่อยมันไม่ค่อยแห้งอะทางนี้ชอบกินปลาหมึกแบบแห้งๆเลยไงเป็นความผิดของเราเองที่ลืมบอกสำหรับคุณกิติดมก่อนแล้วก็สวบเข้าไป
โอ้ เห็น ก็ บอก
ปรากฏว่าเผ็ดนางก็เริ่มทำหน้าไม่แน่ใจว่าทำไมมันเผ็ดขนาดนี้ก็เลยสั่งบัวลอยน้ำขิงมา ก็เผ็ดหนักกว่าเดิมโถชีวิตกินอาหารเยาวราชยังไงให้เหงื่อตกขนาดนี้กินอันนี้ก็คืออิ่มแล้วก็ไม่รู้สึกอยากกินอะไรอีกเลยบีมว่ามื้อนี้บีมน่าจะไม่อยากกินน้ำจิ้มซีฟู้ดไปอีก
พอ
3 เดือนมาเยาวราชต้องกินอะไรอีกแนะนำหน่อย
หรือ